ไทโซสวัสดีครับ รอครับรออคุณน้าคุณใด สวัสดีทุกท่านเอฟ
มันมีไม้เลยนะยาย
ซี
เออ
บายใช้เน็ตเป็นถึงนะ
เรามามันแล้วมาแล้ว
คนจนมาแล้วคนจนมาแล้ว คนจนมาแล้ว
ท่านเราก็
รู้ในเน็ตอันมุนนะ
จะมาติดแผ่นเนาะ
อย่าร้อง
ตอนนี้เจอเหรอ ได้เหรอ
ชี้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 
ได้หรือยังยาอง
ชี้
นี่บอกหางเท่านี้เลยบ่ไม่ได้ใส่อีกบ่
เห็นปะ มันมีพอด้วยเอาเนี่ยห้าให้ได้ห้าเนี่ยห้าตัวพอ
ฮะ ฮะ
ห้าตัวให้พออ่ะ
หมดแล้วบ่นี่
เจ๊ตะทุยตะทุนะ
ฮะพี่บ่าวหมดแล้วบ่
ยัง
อืม เอาเป็นอีมะเขือเทศอะดึง
มีมีมี
มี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 
ฮะ
นี่นะ
มีบ่
มาเยอะๆมาไหน
ไม่
เอาห้าตัวนี่
เทแม่เบียร์เลาะนะ
เอาเดี๋ยวได้ห้าตัว
เดี๋ยวถ่ายคลิปได้
เสมอบนเสมอบน
เอาเลยจัดเต็มไปเลยเธอ
เออ
หาเงินก่อน
โอเค
ไหนดิบ้านผมนี่
หาเงินหาคำก่อน
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรบ่
เออ
หมดแล้วบ่
หรือแต่ว่าอะไรนู่น
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ต้อย
นี่ฮะ
อากเกินกี่เอาแต่สิบหกโตตกกี่สิบห้าโตตกกี่
ไอ้
กี่คำมากวนนื้อตัวไหนจะนายนายจ
บ้านพี่บ่าว แบบว่าจะ
จมโต
เราเราเยอะ
แล้วแล้ว
ตื้อกระบืน
นะเต็มเลยฮะ
เออเต็มกระบืนจมโตตื้อกระบืนกี่อันกี่อันมาเกินสิบกี่กี่สิบกว่ากี่
เอาบ่อันนี้บ่
แต่ลองลองเอาอีกตัวมาใส่ดูสิมันจะได้ประมาณไหน
เออ เออ
รอค่ะ
มันไกลมันสิบินเข่าได้หนิเด้
เออยา
ใจข้ากิน
ห่างโพดได้หนิเด้
ใจออกข้ากิน
ลูกไก่มันสิเข่าได้เลย
ล่าสุดจะฆ่าไก่แล้ว
เนาะใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ
เออนั่นแหละในพอดีเลยทีนู้วางนั่นนี่แล้วนั่นน่ะ
เออใส่อีกตัวน่าจะพอดี
มันก็เหลืออีกทั้งตั้งกี่ตัวน่ะ
เออเราไม่พอเดี๋ยวเขาว่ากัน
พอซื้อไหม
ไม่พอก็ซื้อไหม
เออเติมมาสปอนเลย
เนาะคุณยายเนาะ
จะจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยเองอ่ะ
เดี๋ยวว่าโจ้มีฟาร์มนึงจะหมดแล้ว
อย่านะเงินฉันมีเยอะ
ไม่เยี่ยวเลย
ล่าสุดทะเลาะกันกับพี่บ่าว
<laughs> เอ้า
อืม
เนาะถ้าไม่มีก็ต้องทำก็ต้องมีนะหนูเนาะ
อืมเลย
อืม
เออ
ไม่มีใครจะทำหรอก
ไปเยอะๆเยอะทำไม
โบคุณยายอย่าเมื่อโจมปีขนาดไหน
พี่บ่าว ออก
ไอ้มาหาจัดเพชรฮะ
อ่ะหมดหมดเลยหมดเลย
อืมหมดก็หมด
อย่า เทียมไหม
เดี๋ยวพี่บ่าว
กระเทียมเพิ่นก็ใส่ไปแล้ว
นี่ นี่นี่นี่ใส่ระบบเอาไปใส่
นี่ ค่อยค่อยว่าใส่ไม่ถูกข้างนี่เลย
ฮะ
เอา เอาไปไหน
นี่ นี่นะจริงๆแผ่นนี้ต้องสลับไปใส่ข้างโน้นนะ
เหรอ
เออนี่ประตูมันจะต้องได้เปิดมาฝั่งนี้ได้ป่ะนี่เลย
ถอดออกแล้ว
ฮะ
ถอดออก
อยากอยากเปิดไปฝั่งโน้นบ่
เอาดันนะ
ฮะ
เปิดออกข้างนอก
ดันนะ
ไม่ได้นอกนอกก็ไม่ได้เนี่ย
เปิดเปิดข้างนอกเปิดข้างนอกครับ
ฮะเปิดออกนอก
เปิดข้างนอกตายไปต้องเปิดในเหรอ
เออ
เออเปิดอันนู้นเตี้ย
ไม่ไม่เปิดนอกได้ป่ะเนี่ย
อันนู้นเตี้ยไปจานไหนกี่เปิดในนอกอ่ะ อันไหน เปิดนอกนะ
อยากอยากเปิดนอกบ่สรุปนี่
เออสรุปยายจะเปิดนอก
นอกได้ป่ะนอกได้ป่ะเนี่ย
ง่ายไหม
ฮะ
นอกได้ป่ะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเจ้าลองคิดภาพอ่ะสมมติว่านอกไอ้วงกบนะคอยวัดมาพอดีแล้ว
เออได้ เออ
นอกนอกนอกฝั่งนี้นะฝั่งนี้
เออ
เออทางทางในได้เมื่อเล็มนอกอย่าเข้าใน
นี่
ถ้าถ้าเปิดนอกก็เปิดเปิดออกไปฟังที่คอยวัดมือนี่แหละ
เอออย่าอย่าอย่าเปิดนอกเปิดนอก
กูกลัวจะไม่ได้ไม่เราทับป่ะ
ฮะ
นอกนอกนอก
เราทับป่ะ งานเข้าแล้วสิ
ดอกโครมฮะ
ลองลองเอาไปวางดูสิปะเอาไปวางดูก่อนว่ามันนอกมันจะพอดีหรือเปล่า
Ituไปโจ้มองกบไปเลยฮะitu ituไปโจ้อันนี้เราดูมั้ง
กูคนละ
ก็มากูนะเปลี่ยนมุมดูนะ
มาตามครัวโอ้ยพี่บ่าวจัดเต็มคารา
ไหนมันตอนนี้มันยังทันอยู่
อืม
เบล
อืม
หมุนน็อตออกได้อยู่
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวโอเค
นี่ไปเยอะคือเราว่างได้นะ
เกิดการ
มาดิได้ได้ข้อสรุปแล้ว
อืม ถ้าอยากพูดอะไรสรุปจบ
อันนี้เป็นห้าสิบห้าบาทด้วยนี่
แพงมากเลยเนาะ
เออ
แพงได้แม่นี่ได้เขา
อืม
เอ้ย
สั่งเขาทำเนาะ
เออ
เป็นห้าสิบห้าบาท
ในที่เราน้องอะไรเก่งนะ น้องฟังก็ให้มันตรงกันคนนี้ได้ลายคนนี้ได้สีสรุปเอาสีนี้จบ
นะ
สวยยาอยู่นี่แหละเรียกเรียกเลย
เดี๋ยวยิงแค่นี้ก่อน
น้องกันสั่น
ชัวร์บน
อืม
ขา
ชัวร์หรือยัง
เดี๋ยวละ
ชัวร์นะ
ตัว ชั่ว อืม
มัดลังขี้ไม่ระเน
ไม่ละแน่เหรอมันเป็นไรนะเป็นไรก็ได้ อัน
อืม
อ่ะมาแผ่นต่อไป
สักเข้าสักเทิงกันมันโตเลย
เดี๋ยวไปไล่อีกทีนึง
อืม
ในพอเถอะ
เฮ้ย
พอแล้ว
แล้ว มันจะลงทั่วบอกพี่บ่าว
อืมเป๊ะแล้ว
ฮะ
เป๊ะ อ่าเจ็บว่าเลยดีเลยดีตรงกัน
กะเอาเลยบอก
ยิงตรงกัน จับเลย
ใช่ที่บอกตั้งนี่นะวัดทางนี้นะเน็ตเอามาคืองานนะ
เป๊ะ เฮ้ยชื่อบ่าวชื่อใครเลย
อ่ะใส่ไปข้างบนดูก่อน
ให้พี่วาวชนะยา
ทำงาน
ไม่ได้ชนะไม่
มาเจอหัวทั้งวันเลย
ให้พี่วาวชนะ
ชนะซะ จะเราเอาน่วงอะไรไปเจอเครื่องนะเออ
เท่ากันแล้วบน
ให้พี่วาวชนะบ้าง
เอาเลย
มันน่าอยู่นี่มันน่าอยู่นี่
ดูตาเดียวรู้ว่าเรื่องเรื่องเก่ามันเนี่ยบาโชชอบ
อืม
เราช่วยอะไรจะต้องเนี่ยจะต้องธรรมชาติแล้วก็รูป
จำจำ
ก็อะไรเหรอ
จะต้องมองเพียงทอง
เออเหรอ ธรรมชาติอยู่แล้วอะไรจะแล้วอะไรมันเข้าใจที่หรอนะ
แต่เจเจคอน
ไม่ได้อะไรเข้าใจ
ตัวดอนตัวดอน
แต่ลูกเดียวแบบ
ตัว
ตัวยี่
อืม
ตัว
เท่ากันหมดอย่างนี้มันจะห่างกว่าเนาะ
เออ
เอาคนนึง
ห่างกว่าเพื่อน หรือว่าจะขยับตัวนี้มาอีก
ขอบคุณ และ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยำเกมมันก็เบิ้ลอะไปอะไรไม่เกมเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอากัน
บื้อมุนไหม
เดี๋ยวเอาอย่าง่ายทางเลย ทีนี้เราเอาเลย
อืมนี่วะ
เออเอา
ตัว
ตัว
ไม่ชัวก็ออก
อืม
เอาเลยเออเอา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 เลย
ออกไหม
อยากสั่ง
ไอ้ตรงแค่ไปตีเกมจะมุนงานน้ำไอ้ที่มันตีกันตี
มาเลย เดี๋ยวให้เยอะเลย
อืม
เสร็จแล้วอ่ะ
เออยึดนะทีนี้
ตัวนี้ห้าห้าห้าบอก
เด็กที่ไม่ได้นะ
โอเคเนาะไม่มีใครไปสังเกตขนาดนั้นหรอก
ข้างบนข้างบนมันมีปันวันนะครับ
โอ้ยยืดแต่เหนียวยืดแต่เหนียวเลย
ฮะ
ไปไปตีไปตีหน้ากระเบื้องเดี๋ยวไปตียืดจะนายอ่ะ
โอเคเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะ
เออไปตี
อืม
ชัวร์นะ
ยืดจะหน้ากระเบื้องมูดอ่ะ
โอเค เฮ้ยมาเหยียบเพชรเรียบเลย
เสื้อหมดเหรอ
เข็ม
เสื้อแต้มมาแต้มมาดู
เมื่อวานเออเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่งเลยเออ
เดี๋ยว
ของแถมของแถม
อืมเดี๋ยว
อืมเด้เด้
ทางนี้ก็ลุยงาน
เดี๋ยวเล็กเดียวจะตาเลยแหละเป็นเล็ก
ทางนี้ก็ตำส้มตำเด้อ
ตรงไปยังไง
อืมตัวนี้อ่ะ
เลย
เอาเลยบ่
อ๋อมีใหญ่ชอบนี่เลยนะ
อืม
ในชมเราเจาะเย็นสบาย
เออ ชอบ
ไปเย็นสบายนะอยู่เนี่ยอัน
อืม
เออ
นี้หน้าร้อนใช่ไหม
ตัวนี้อ่ะ
เออกะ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 พอให้สวยเกิน
ขยับตรงนี้เออ
เป็นไม่
เอาเลย
ตำส้มตำ
สวยนั่นแหละ
บ้านคุณยายที่บ้านนะคะ
เออ เออตรงนี้ชอบเลย
เลยเนาะ
ได้ไปเลยพูดยอเลย
อืมจะพูดเล่นนะ
ไม่พูดเล่นพูดจริง
อันนี้
อืม สวยเกิน
โอเคนะคะคลิปนี้
อืม
ตามช่อง
สวยเกินเหรอ
คนบ้าเห็ดด้วยนะคะ
ผ่านไหมนาย
อืมผ่าน
ต่อไปสวัสดีค่ะ
ยิงด้วยทิ้งด้วย
นี่คุณตาเอาตัวต <laughs> แต่ทำสามคนไม่ได้ทะเลาะสักที
ว่า เอ้าเนาะ เดไปซื้อแผ่นเรียบเอาสีขาวเสย
พี่บ่าวอ่ะ
ยายเข้าว่าไม่เอาแล้วนะสีขาวอะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเอาทำไมขาว แผ่นมาเบอร์ก็มากัดมาเวอร์เลยจะไม่ให้ก็จะเล่าหนุ่งอะไรหนัง
มา
ตัวชัว
สวัสดีค่ะ คนบ้าเห็ดไทยเนี่ยนะคะ
นะ
วินาทีสำคัญติดตั้งประตู
เอา
ห้องครัวบ้านคุณยายพี่บ่าว ยังสวยเลย
เอา โน้นนอกวะ
สวยอะไร
นี่เอาเลย
ดี
เชือกคนเชือกคน
เอาเลยมึงเลย เอาไปดูเลย ไอ้นู่นด้วยไอ้รอง
ยายปึ๊บเปาะนะยาย
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปรองกัน
อืม ไม่เอางัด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 เออ
พูดเลย
ยังไม่จะมาวันเนี่ยเหรอ
อ๋อพอแล้วพอแล้ว
ดีเนาะ
เออ
หรือว่าเอาขึ้นอีก
อ่ะ พอแล้ว
พอแล้วบ่
เอเชีย นี่เอาเข้าอ่ะ
โอ้โห
เอาคนล่าง
เออเยอะ จบก่อน
อันนี้ใครเนี่ย ไม่เอาเอาเอาลิงก์ทำไม จะลองไง เราเลยโอเค
โอ้ยยังมันอะไรแบบมึงเอาเราจ่อยเลย ไอ้ไม่คือเป็ดว่าแบบ
อ่าปิดได้ปิดได้ โบยสวยสินะ ปิดได้ป่ะไม่รู้กัน ปิดได้ป่ะไม่รู้
ลองดู
เด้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 
ได้สิ ระดับสร้างทำไมไม่ได้
เอาลงอีกเนาะ
สวยเกิน
ลงอีกเนาะ
เด้ไม่ดีบ่
เอาลงอีก
เอาลองดู
ลงอีกนิดนึง
เออ
ใช่ไหม
เอาลองดู
พักอีก
อืมนะ เดี๋ยวก่อนพออะไรอยู่
มันทำคนละฝั่งเนาะมันมันมันก็จะไม่พอดีเป๊ะแหละ
เออได้ครับ
เอา
อืม เอาเอาจับมันนิดนึง
นะฮะ
อืม
ปากนะเรา
อืม
เอา
ใส่ทั้งโจ๊กนวดเบิ้ง
ด้วย
นั่งไหม รถอะ
ตัดปุ้ยตัดปุ้ยเลยได้ชนชนชนเลย
ชนบ่
อ๋อไม่ชนเนาะ ชนเลย
ดูแต่อย่างเงี้ยจ้อง
เฮ้ยนี่กุมกังอะไร
ด้วย
มานั่งตัวมาของมือรวมแต่ละวัน
ลองดู
นั่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวแล้ว
เอาจังคนนี้น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูบิด ดูบิดอะไรยึดเลยนั่นเลย เอ้ยเอียงนะมันก็มาเอียง ได้อยู่นี่แหละแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเนี่ย
โอเคเดี๋ยวสวย
อืม
ดูเนาะอันนี้มือแล้วเนาะ
ไม่จำขอบอยู่ทิ้งเช็คเขาดิไก่ไม่เข้าคนเถอะ
เยอะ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 แก้วฟ้าแก้วฟ้า
บอกว่าตาเด้อบัตรพับเออเดี๋ยวไหน
เออไม่น่ะ
อืม
ดีเลย
เออ
เฮ้ยเอาสวยงาม
อันคนละเจด้วยเนาะ
เอาเจียวเลยสวยงาม
กำลังความคิดเห็นต้องตรงกันเลย
ไม่ไหน ไหนให้ช่วยลองกล้าไม่ได้พึ่งนะเอาให้วัดเลยเลยเลยเยอะเหรอ
ฮะ
ไอ้ไอ้ลองอัดไม่มีรอยนะ
อันไหนอ่ะ
พี่บ่าว
ฮะ
เรื่องนะ
เอ็มเจอ
ไปเลยละ
สวัสดีครับ